สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการดาวน์โหลด Live Set ของ Tone Central ลงไปใน จี ที หนึ่ง กันนะครับ สำหรับการดาวน์โหลด Live Set เนี่ยเราจำเป็นต้องมีโปรแกรมที่ชื่อว่า BOSS Tone Studio for จี ที หนึ่ง ก่อนนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีก็สามารถทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเปิดหน้า Google ขึ้นมาครับ จากนั้นก็ให้เราพิมพ์คำว่า BOSS Info ครับ แล้วเลือกที่ลิงก์แรกตรงนี้ได้เลยนะครับ และเมื่อเราเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ของ Boss แล้วเนี่ย ให้เรา search หา จี ที หนึ่ง ที่มุมขวาด้านบนตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาหา Product ของ จี ที หนึ่ง นะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาหาคำว่าดาวน์โหลดครับ จากนั้นคลิกที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็ให้เราเลือก BOSS Tone Studio for จี ที หนึ่ง เวอร์ชันล่าสุดตรงนี้นะครับ ใครที่ใช้เป็น Windows ก็เลือกเป็น Windows นะครับ ส่วนใครที่ใช้เป็น macOS ก็เลือกเป็น macOS ครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ แล้วก็มาติ๊กที่ I agree จากนั้นกดดาวน์โหลดครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะจัดเก็บไฟล์ที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ และเมื่อเราเลือกโฟลเดอร์ได้แล้วนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยครับ จากนั้นให้เราเปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไปเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมานะครับ เราจะได้เป็นไฟล์ zip ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดคลิกขวาครับ แล้วเลือก Extract Here เพื่อทำการแตกไฟล์ครับ จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่โฟลเดอร์ตรงนี้ครับ แล้วเลือก BOSS Tone Studio for จี ที หนึ่ง ครับ ดับเบิลคลิกครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะติดตั้งโปรแกรมตัวนี้นะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วเราก็กด Continue เพื่อทำการติดตั้งได้เลยนะครับ และเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้เป็นไอคอนตัวนี้มาครับ ชื่อว่า BOSS Tone Studio for จี ที หนึ่ง ครับ ให้เราดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาครับ และเมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราทำการเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี ที่ตัว จี ที หนึ่ง ของเรานะครับ ไปเข้าที่คอมพิวเตอร์ครับ และเมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับ ให้เราเลือก Connect Device เป็น จี ที หนึ่ง ครับ แล้วก็กดโอเคครับ จากนั้นให้เราไปที่หน้า Tone Central นะครับ โดยการกดที่ Tone Central ด้านซ้ายข้างล่างตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมี Live Set ให้เราเลือกใช้ได้มากมายเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือก Live Set ที่ต้องการจะนำไปใช้ได้เลยครับ คลิปนี้ผมจะสาธิตเป็น Rock Legend ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วก็ให้เรามากด Add ที่ด้านล่างตรงนี้ครับ และเมื่อเรากด Add นะครับ Live Set ที่เราเลือกจะถูก Add เข้าไปในหน้า Library นะครับ ให้เราไปเปิดที่หน้า Library ขึ้นมาครับ และเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของทางขวาก็จะเป็นชุด Live Set ที่เราได้เลือกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ส่วนทางซ้ายเนี่ยจะเป็น User บน จี ที หนึ่ง ของเรานะครับ แล้วก็จะมีชุด Preset อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถเซฟ Live Set ทับลงไปใน Preset ได้นะครับ เราจะเซฟได้เฉพาะในส่วนของ User เท่านั้นครับ ให้เราเลือก User ที่เราต้องการจะเซฟครับ เมื่อเราเลือก User ได้แล้วนะครับ ให้เราคลิกลาก Live Set ทางด้านขวาเนี่ยมาเซฟทับ User ที่เราได้เลือกไว้ได้เลยครับ และเมื่อเราลากลงมาเซฟทับแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าชื่อของ User บน จี ที หนึ่ง เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นชื่อของ Live Set นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้วิธีการเดียวกันเลยนะครับสำหรับ Live Set ถัดไปครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการดาวน์โหลด Live Set ของ Tone Central ลงไปใน จี ที หนึ่ง ของเรานะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเราจะมีเทคนิคอะไรใหม่ๆมาแนะนำก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ